สวัสดีนะครับผม นี่ประกอบเรียบร้อยนะครับสำหรับล้อนี่โอ้อัดกันทั้งคืนตาหูตาแฉะนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ รีบด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันงานวันนี้นะครับ ดูนะครับวง42นะครับ ดูความกว้าง โอ้ เมตรกว่านะครับนี่ เผามันยาวเหลือเกินนะรุ่นนี้นะครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวผมไปดูความ นี่ดูนะครับ ความสูงนะครับ หน้าอก โอ้โหแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะไปถ่ายหน้างานจริงให้ดูนะครับว่า มันจะไปได้ไหมนะครับ นี่ ก็ อันนี้เป็น45นะครับ45ใหญ่ต้องให้ถึงมือ58 โอ้ดูแล้วดู58มาแล้วอีกคันหนึ่ง โอ้ยางเนาะอลังการเหลือเกินนะครับ ดูนะครับ น้องๆฟอร์ดนะครับด่วนยางนะครับนี่58ดูไอ้นุ่นฟอร์ด นี่นะครับ โอ้ย มันแทบจะเท่ากันเลยนะ อันนี้ บอกว่าคงไม่ต้องถึงมือคันนี้นะครับ ดูว่า <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูนะครับนี่ เคียงเอวเลยนะครับนี่ โอ้โห นี่กระดาษบันไดนะครับรถรุ่นนี้สูงจริง นี่นะครับ น้องๆฟอร์ด <laughs> ให้จอดคู่กัน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นานะครับ เอานะครับ ตอนนี้มาถึงนาเรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเพิ่มพลังก่อน <laughs> B10
พลังB10
นี่นะรถเกี่ยวยังเกี่ยวอยู่นู่นดูโลไม่โลม แต่ก็เดินสโลว์เลยรถเกี่ยวเนี่ย <laughs> แม่เมื่อวานทิ้งไว้คืนเลยปั่นมาเกี่ยวไม่ได้
เกี่ยวไม่ได้
น้ำไม่มี
คืนเลยน้ำไม่มีรถลงไม่ได้
โอ้ย แน่นอน โน่นพวกชี้ไม้ชี้มือเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เนี่ยครับ
ฮะ
แล้วไม่เห็นที่ไหนมาตูดอ่ะ
เออ
ผมเริ่มตั้งแต่คันนี้ เรามันไม่จมใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวรอดูเลย
ไปได้เหรอเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู จะผ่านไหม
ทำไมจะเอาบ้างไงพี่
ลองดูลองดู
เดี๋ยวมันดีอย่างนึง
เขาบอกว่าอย่างนี้อยากจะลองให้ใส่รถปั่นดูหน่อยเขาว่ามันจะไปได้ไหม เลยจัดรถหนักเลย45เลย
อันที่แรกก็ผมเอาใส่รถย่ำมันไปได้ไง
อ๋อ MG บอกไงใหญ่ลองใส่รถไป
คราวนี้ถ้าตัวนี้ผ่านเขาจะสั่งเลยไงเพราะว่าหลายคนแล้วที่พูดอย่างเงี้ย
ก็ลองดูลองดู
เดี๋ยวดูดิว่าไปได้ไหมนะครับ
ไปได้ไหม
ลุงมีไม้เลี้ยวตรงไหนที่มัน
แต่มันไม่ได้
ยาวๆไหม
ปวดไง
จะหวดมือนะครับติดนี่
เดี๋ยวแต่งรถผมก็
เอาไป แกจะปั่นเองเดี๋ยวฉันจะเรียกเสียซ่ามาขับให้ โอ้โหมันจะปาดอะไรเยิ้มแล้วรถอ่ะ
โอ้ยในตำนานเลยเนี่ยคันเนี้ย
เออเอา จะในตำนานหรือปิดตำนานไม่รู้เลยวันเนี้ย เดี๋ยวรถยำเดี๋ยวไม่ต้องดูว่าดูรถเกี่ยวก่อนดูสภาพ แท็ก นี่ โอ้ของจริงนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้นี่แหละ ก็พาไม่ได้อ่ะ
นู่นนู่นลึกกว่า
อ้าวดูเลยดูตอนเกี่ยวเลยนะครับ แต่จริงแล้วเขาลุยกันลุยได้เหรอ ลุยขวางอย่างนี้เลยอะ
จับกระโดดเลย เชือกนะเอาเชือก
ถอดเท้าก่อน <laughs> เตรียมพร้อม ไปแล้วนู่น เสียงฟาดแล้ววะ ลมไม่ได้น้อง <laughs> เฮ้ย อ่ะนี่ล้อริมแล้วครับนี่ ไปแล้วล้อลอย เป็นไง เป็นไงไม่มีล้อฟรี โอ้โห ปัดโท มันไม่โท โอน เดี๋ยวว่าเข่าเลยนะครับนี่โอ้โห โอ้โหทำนาโหลมจังวะเด็ก ไปแล้วนู่นไปไงล้อตะคุ่มตะคุ่มที่นู่นนะนู่น โอ้โหผมเดินผมยังเมื่อย ดูไอ้ภูมิงานเข้าแล้ว ไม่ได้ยินเสียงยันมาเลยครับ <laughs> โอ้โหเงียบจัดไม่ดับเครื่องขับไว้วะน่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นี่ล้อเหล็กธรรมดานะครับ อันนี้40รู้สึกว่ายันหน้ายันมาตัวนี้เนี่ยน่าจะเบามากนะครับนี่ ล้อยกแต่ไปได้นะครับไม่อืดนี่ โอ้ดังเลยน้อง <laughs> ไม่ได้ยินในคันนี้เลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้นี่ร่อง งั้นเสียซ่า สั่งเลยเปล่า สั่งเลยไหม อันนี้ไม่มีร่องแล้วอันเนี้ย ใช้วนเอา
ตัวปั่นมันอัดท้ายใช่ไหม
อยู่ด้วยแหละปั่นด้วยล่ะ
ปั่นมาก ปั่น ยกได้น้อยด้วย ตัวปั่นไม่ได้เปิดไม่ได้มันไม่ถีบ มันไม่ได้เปิดตัวปั่นอ่ะ เออ ตัวปั่นเปิดเลยลองเลย ยิงไม่เข้าทีเดียวหรอก ยิงแรง
มันไม่เหมือนขับคนละสไตล์อ่ะ
ฮะ
ขับคนละสไตล์
เขาขับไม่ดุเดือดว่ะทางหนูเลย
ขับแบบ
ซาลงไปดิ อ๋อรถเขาไม่ใช่รถเราเนาะ
โอ้ยทำไมผมไม่หลงวะ
เออ
เอาคุยได้เลยเนี่ย
งานเนี่ยม้วนรถนะครับ
เฮ้ยจอยแต่มันดีนะเว้ยแต่สะบัดฟางอ่ะ
เออไม่พันเลย
ใช่แล้วมันไม่ใช่
เขาไม่ลุยอ่ะเขายังกลัวรถอ่ะ
แกสังเกตดูไม่เร่งเครื่องเลยอ่ะ
มันก็เลยไม่ถีบออก
เออ
แต่ไม่ไหวป่ะ
ฮะ
ราคาเงี้ย230นะ
วันนี้เหรอ จะกลัวแล้วระดับเสียซ่า
หาย
<laughs> เออ เออ
เราว่า
เทอร์โบไหมอ่ะน่ะ
ขับ
ฮะ
เขาใส่เทอร์โบไหมอ่ะ
จริงรถอ่ะนี่ทำไม
เทอร์โบฮะ
แกตีจะช่วยไงต้องขับแบบ
ต้องโหด
ต้องไม่มีหลบ
ต้องส่งเลย
ต้องไม่มีหลบอ่ะคือมา
อ่า
แกจะหลบไปไหนแล้วรถยกล้ออยู่เลย โอ้โห
นี่แค่สีขาวเราไอ้เด็กใจหมด
เออ
นี่
ฮะ
แม่นี่ขับไปเคยหลบอ่ะรู้อย่างเดียวอ่ะ
เออ อ่ะ
โอ้หาย
ฮะ เป็นไง
โอ้กระบะแตก
ถ้าดูเนี่ยมันคัดวัดปัดอยู่เลย
ผมฉันลูกชายฉันไม่เอาดิ
ทำไมอ่ะ
ลูกชายฉันเอานะ
ตอกเทค
มีโปรเจกต์ใหม่
แต่ว่าเจ๊กไหวแก
ชายไม่เอาอ่ะจบ ขับรถไม่เหมือน
ฮะ
รถเหมือนกันนี่
เออ
คนละสไตล์
แต่นั่นเขาขับถนอมรถเขา ใช่ไหม
เหมือน
เออ
เหมือนเขา
เออ
ใช่เนี่ยโอ้โหทำนี่นะ
แกก็กวักจังเลยข้างบนน่ะแกดูข้างล่างมันเก่ง
ไหนแปลงนี่เอ้ย
เออ
ไหนแปลงนี่เคยมาปั่นแล้วไม่เคยหลบเลยเนี่ย
เออ เออ
ติดที่มุมนี้เนี่ย
เอาแล้วติดด้วย
ติด ก็มันไม่คล้องไงเขาบอกไม่ใหม่อ่ะ
เออ
ถ้าเนี่ยรอยรถเกี่ยวมาถึงเนี่ยไทยเมื่อกี้ถ้ารอยรถเกี่ยวปั่นได้
เคยเห็นใครเขาใส่รถใหญ่มารถเหล็กอะ
เคยเห็นไหมแต่เคยเห็นเนี่ย
เคยเห็นรถเล็กอะ
แต่เราคนละสไตล์เราสไตล์รถ40รถเล็กอ่ะ
อ๋อ อ๋อเอาเนี่ยรอ50เลยเนี่ยเอา
เดี๋ยว
49เอ้ย4เออ
9
45บ้ากันเนี่ย เออ เอา นี่ช่างหนูเลยต้องงี้เนี่ยกระชากงี้เนี่ย ชิบหายขับรถดูน้าเปล่าวะน่ะ
<laughs> นั่นจ้องเลยอ่ะ
พี่เอาหนังกระติกมาหน่อยดิกระตุ้นหน่อย
อย่างงี้มันก็ไม่สลัดออกไง
เออ
แต่คันที่บ้านไม่ป่วยจะเอามาแจมด้วยเลยอ่ะ
เป็นไรเก้าพัง
หลัง ลำไส้ทำทางจะเป็นไส้ติ่ง
ที่ผายทนอยู่ได้ขนาดนั้นเอาแล้วพี่เอ้ย
จริงว่ะ
เออ เนี่ยที่ผายฟังโค้ชด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเอาไป
โค้ชสั่งอย่างเดียวเลยอ่ะเอา แกดูหน้าคนขับด้วย เ
ไปเลยยาว
เอาแล้ว
ไปปักนู้นน่ะ
แกเรียบร้อย เอาโค้ชก็สั่งจังเลยกูบอกแล้วอย่าลงไปอย่าลงไป แต่จะอยู่นะ ใส่ข้างฟรีก็เรียบร้อยอ่ะ
แต่ว่าที่เอาหลุดไหมหลุด
ฮะ จะเข้ามาอีกไหมเนี่ยดูแล้วคุณมาแล้วมั้ง
เอา
เข้าอีก
มาเล็ม จะเล็ม พอดีมันเละแล้วก็ไม่เหนียวอะไรใช่ไหมล่ะ
โค้ชก็สั่งเลยเนี่ย
ก็เมื่อกี้มันจะเล็มไง
เออ มันมีไม้มั้งเนี่ย
เบนออกแล้ว
อืม
หลุด นี่ทำมาตั้งใจอย่างงี้
คุณพี่ถอยหลังก็ได้เลยไม่ได้ล่ะเอา ผมได้ชอบโค้ชใช่ไหม ไอ้โค้ชขับว่าเก่งไอ้โค้ชกระโบกอยู่นี่เอง โค้ชเป็นยังไงเล่าโบกจังเลย โบกเรื่อยเลยอะแก
บอกไปสิหายบอกมาก็ติดได้ครับ
เอา
ติดแล้วเนี่ย
แกก็โบกมาเงี้ย
ไป
เอาโน่น
อ๋อติดแล้ว
ฮะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วต้องเดิน
เป็นไงเรียบร้อย
ร้อย
โอ้พอแล้วมา จมแล้วเรียบร้อย
เอามา มันเข้ามา นี่มันเข้ามาเยอะจัด ดึงถอยไม่ติดแล้วนะใครเดินมาดึงอ่ะ
มาเล็มเอา
ยังไม่ต้องดับเครื่องมั้งปล่อยไว้งั้นไม่เป็นไรละ
ฝังแล้วตรงนี้เป็นปัก
ปักหรืออะไร
แถบนี้ต้องถอยแย่ออกถอยแย่ออก
ถอยไม่ได้
นายถอยหลัง อีตรงนี้ด้วยจะไปไม่ได้ว่าดูแล้วจ้ะ
เนี่ยมันจะมาได้อยู่แค่นี้แน่นี่มันย่อยมาจาก
เดี๋ยวให้มันนู่นเลยดึงเสียงตรงนู้น
ไอ้ข้างนอกมันดึงอะไรเฮ้ยจอดจะดีเลยเออ
ถ้าวิ่งย่ำมันโอเคเลย
มันไม่
อันเนี้ยมันเหมือนตัวปั่นเวลามันยกแล้วมันกดตัวปั่นใช่ไหม
ตัวปั่นเขาไม่ได้มาอย่างแล้วคนเดียว
เฮ้ยมันไม่ใช่รถของมัน ไปเอาไอ้คันมาใส่นะตัวปั่นเนี่ย ของคูต้านะ ถ้าวิ่งย่ำน่าจะดีเลยนะ
มันจะหล่มชิบหายไว้วอดเลย
มันเหมือน ตัวปั่นตีขุบไปในตัว
วิ่งดีไหม
ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยดิ เออเดี๋ยวยกขึ้นซะหน่อยเฮ้ยหาลาก
ไม่ได้แล้วติด
เฮ้ยปลานุ่นตัวมาเลยถึงหนู
มึงกระบาดแตกไปแล้ว
ฮะ มันขัดนะไหม เออ แล้วปกติมันไม่ได้ใส่คันนี้เหรอรถอ่ะ
มันก็ใส่ตัวนี้แต่ว่ามันไม่ได้น่าเกิดอย่างนี้ไง
อ๋อ
ลาปั่นอ่ะ นี่พอหน้ามันเกิดปุ๊บคนเรียกยกตลอดใช่ไหมล่ะ
เออ
ลากดิ ไปไงนี่ ลาก นาทำไมต้องทิ้งนากันก็อย่างนี้เนี่ย
ดึง
ปีนี้ลามไปแค่นี้ปีหน้าก็ลามไปเรื่อยเลย ลามมันติดตรงเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเข้าตัวปั่น
ติดเยอะเนี่ย
เออ กากบาทแตกไปแล้วอ่ะเฮ้ย
เอาให้เอกมาถ่าย
เออได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย